แทนอีพวกสุโขทัยต้องขอไป เข็นฆ่า
จะขอรวมต่อสู้ แล้วลงสู่ สนาม ด้วยฝีมือหรือนาม เราก็มีความเก่งกล้า ทหารหน้าใสหัวใจปีศาจมีความสามารถมุ่งหมายเขาลือกันนั้นว่าฉันนั้นร้ายศัตรูหลายรายเคยล่า
ไม่ว่าต้องการสิ่งใด ไม่กล้ามีใครขัดแย้ง เพราะเรามันหัว รุนแรงมีความแข็งแกร่งแข็งกล้า
เรื่องฝีมือเกลียวกราด มีความฉลาด ปราดเปรื่อง ทั้งเชิงรบ ครบเครื่อง ทหารแห่งเมือง หงสา เรื่องอาวุธ
แน่
ยุทธจักร ฝึกมาทุกหลัก วิชา
ท่านราชครู นี่ท่านกล้าให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีแห่งบ้านไม้หอมยืนตากฝนรอท่านอย่างนั้นเหรอ
ขอเดชะทรงได้โปรด
ว่ายังไง
หูอื้อพระองค์ถามว่าอะไรพะยะค่ะ
ท่านราชครู วันนี้ข้าดีใจที่ทั้งทหารใหม่และทหารเก่ามาขึ้นเฝ้า ท่านเองก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มิหนำซ้ำยังเป็นผู้ที่ดูแลข้ามาตั้งแต่ยังเยาว์ ข้ามีเรื่องสำคัญที่อยากจะถามท่าน
พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อของข้าศรีหงสาเป็นองค์กษัตริย์ที่เก่ง มิหนำซ้ำแผ่นดินหงสาวดีของเรานั้นก็ยิ่งใหญ่ แต่ทำไมกันเล่า เสด็จพ่อของข้าถึงต้องสิ้นสวรรคต ใครเป็นผู้ที่จบชีวิตเสด็จพ่อของกู
ขอเดชะทรงได้โปรดพระองค์ท่านสังฆทาสผู้เจ้าค่ะ เมื่อ20 ปีที่ผ่านมา เมื่อครั้งเกิดสงคราม กับแผ่นดินสุโขทัยนั้น ศึกครั้งนั้นเสด็จพ่อของพระองค์ท่านศรีหงสา ยกกองทัพไปต่อสู้ ณขณะที่กรุงสุโขทัยนั้น ก็มีนายทัพผู้หนึ่ง ที่มีความสามารถทั้งเพลงดาบเพลงทวน ที่สำคัญนั้นเนื้อหนังมังสาของมันนั้น ฟันแทงไม่เข้า อันเรื่องฝีมือ นั้นไม่เป็นรองต่อศัตรู แต่กล้าหม่อมฉันไม่ทราบว่าเหตุใด พระองค์ท่านศรีหงสาจึงได้พลาดพลั้ง ถูกไอ้ขุนศึกของกรุงสุโขทัยฟันขาดสะพายแล่งสิ้นพระชนกลางสนามรบพระเจ้าค่ะ
แล้วชื่อของมันละวะ
มันผู้นั้น ให้นามว่า ไอ้ขุนศึกมเหสวนพระเจ้าค่ะ
ขุนศึกมเหสวน
พระเจ้าค่ะ
เนื้อหนังฟันแทงไม่เข้าอย่างนั้นเหรอวะ ทหารทุกคนฟังคำสั่ง
พระเจ้าค่ะ รับด้วยเกล้า
ศึกครั้งนี้ต้องการล้างอายให้กับพระบิดา ไม่ว่าใครก็ตามตัดหัวของมันมาได้ ไม่ว่าพวกมึงจะปรารถนาสิ่งใด กู จะมอบให้
รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
งั้นลุงข้าล่วงหน้าไปก่อนก็แล้วกัน
ได้
ลุง
ไปกัน
ไอ้หนูจะโชว์ทีเด็ดให้ดูนะทีเนี้ย
ดี
นี่แหละครับแสงยานุภาพแห่งแผ่นดินของ หงสาวดี
สายตาจอง แล้วมองตรงไป มาลายืนร้องไม่มีใครคล้องมาลายใครละใครละแล้วมันจะไม่น่าน้อยใจ มันน้อยใจน้อยใจ
ดีนะครับบทบาทการแสดงของดาวร้ายผู้มีศักยภาพย่านหน้าเวทีหมาล่าไม้หอม
ออกมาหน้าโรงต้องเล่นเป็นกลองเกี้ยวกราดอยู่กับนพรัตน์ทุกบทบาทหลากหลายและผมจะรำจะร้องต้องแคล่วคล่องลวดลาย ออกมาทุกคนแฟนคลับทุกคนเห็นหน้า ใครจะเมตตาและเข้ามาหาผมดาวร้ายใจเหี่ยวห่อแล้วมันท้อยิ่งนักไม่มีใครรักหรืออย่างไร ไม่มีใครรักหรืออย่างไร เดี๋ยวเจอกันทั้งคืน รับรองคืนนี้สนุกแน่นอน
อะไรจะเกิดขึ้นติดตามชมครับ